เอาไปเลยค่ะบอส
ครับ
พูดถึงที่มาที่ไปของโปรเจกต์นี้ครับมายังไงฮะ
ได้ ก็เกิดจากการทำวิวาหนามเสร็จแล้วแหละพี่แบบรู้สึกว่าอยากทำซีรีส์ต่อ
เออ
แล้วก็คิดถึงบรรยากาศตอนทำแบบแปลรักที่ตอนทำกินเทีย
อ่า อ่า อืม
ว่าแบบเราได้เจอเด็กใหม่ๆ fresh fresh แล้วก็แบบค้นหาเด็กที่มีเสน่ห์อะไรเงี้ยแล้วก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย
อ่า
การทำซีรีส์เรื่องนึงแล้วก็ขึ้นจากเด็ก แบบเราค่อยๆทำบทค่อยๆทำคอนเทนต์อ่ะมันเป็นอะไรที่แบบท้าทายแล้วก็มันเป็นมันเป็นเราอะไรเงี้ยว่าเราแบบเราชอบทำคอนเทนต์แบบนี้
อ่า
ก็เลยเริ่มหาจากเด็กๆอะครับแล้วก็ไปเจอสี่คนนี้
อ่า อ่า
ใช่ครับ แล้วก็เลยแบบค่อยๆพัฒนามาเป็นบทเรื่องเจลบอย
เรื่องนี้มันจะเป็นยังไงฮะมันแตกต่างจากเรื่องอื่นยังไงฮะที่ตั้งแต่บอสเคยทำมา
คือ คือบอกว่าจริงๆ ทุกคอนเทนต์บอสอะบอสค่อนข้างทำเรื่องที่แบบดูเข้มข้นเนาะดูแบบเรื่องที่แล้วก็ดูตึงเครียดนิดนึง
เออใช่ เจ็ด
อยากลองจับทางน่ารักดูบ้าง
อ่า
จับอะไรที่มันดูแบบมีสีสันฉูดฉาดน่ารัก แล้วก็รู้สึกว่าเด็กยุคนี้มันมีอะไรน่าสนใจเยอะ ก็เลยอยากทำคอนเทนต์เกี่ยวกับวัยรุ่นยุคนี้เลยครับจะเป็นความรักความสัมพันธ์
เออ
culture ทุกอย่างที่เกิดเกี่ยวกับเด็กยุคนี้หมดเลย โดยเฉพาะแบบการทำเล็บเจลที่เดี๋ยวนี้คือแบบเพศไหนใครก็ทำได้อะไรเงี้ย คิดว่าจะพยายามทำให้มันเป็น culture ใหม่ๆของเด็กวัยรุ่นเลย
แต่พอขึ้นชื่อว่าบอสแล้วเนี่ยทุกคนคาดหวังว่ามันจะต้องไม่ได้เหมือนที่อื่นแน่นอนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
กดดันไหมบอส
กดดัน
<laughs>
แต่บอสคิดว่าสิ่งที่บอสชอบอะคือบอสชอบเห็น เด็กหน้าใหม่ทำแล้วแบบมีเสน่ห์อะไรเงี้ยตั้งแต่แบบสมัยก่อนคือเราเห็นสกายแล้วเราก็แบบโอ้ยสกายมีเสน่ห์เราอยากจะแบบทำบทอะไรบางอย่างให้ดี พอเราเจอบิวกินพีพีเราก็แบบ
เออ
เฮ้ยน้องมีเคมีแบบนี้เราอยากเขียนบท ซึ่งคราวนี้พอมาเจอสี่คนนี้รู้สึกว่าทุกคนจะได้เห็นรสชาติอะไรที่คุ้นเคยที่บอสทำแหละเป็นซีรีส์วัยรุ่นสนุกสนานแต่ว่าคิดว่าเคมีสี่คนนี้เป็นเคมีใหม่
อ่า
ที่ทุกคนไม่เคยเห็น แล้วก็ใครคู่ใครอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวต้องรอดูในหนัง
ตอนนี้ยังไม่สรุปเลยว่าใครคู่ใครอะไรยังไงบอส
รอดูรอดูในเรื่อง
งั้นต้องขออนุญาตบอสได้ให้แนะนำน้องๆหน่อยฮะทั้งสี่คนแต่ละใครใครเป็นยังไงบ้างชื่ออะไรอะไรเงี้ย
ได้ครับ ก็
อ่าเริ่มเริ่มที่คุณแรก
อันนี้คนแรกครับ อันนี้น้องพีเจเป็นน้องของเจเลอร์ครับ
อ่า อ่า อ๋อ
ครับแล้วก็อันนี้น้องเลออนครับ เป็นลูกครึ่งเยอรมัน
อ่า
ครับ แล้วก็อันนี้น้องนิวน้องนิวนี่คือเคยเล่นแปลรักกับบอสมาก่อน
อ่า
เออ แล้วก็เจอกันตอนที่อยู่นาดาวอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วก็คนนี้คือน้องไปครับ น้องไปมนภูมิก็คือเป็นเด็กกามิกาเซ่ก็มาก่อน
อ่า
อ่าประมาณนี้ครับ
อ่า บอสเห็นอะไรเคมีในสี่คนนี้ถึงจะชวนมาร่วมโปรเจกต์นี้
คือเริ่มจากคอนเทนต์ด้วยอ่ะพี่ เหมือนตัวคอนเทนต์อ่ะพอมันว่าด้วยเด็กวัยรุ่นยุคนี้มากๆว่าแบบเฮ้ยเด็กยุคนี้มันมันจีบกันหรือว่ามันมีความรักกันไม่เหมือนยุคก่อนอย่างตอนที่บอสทำฮอร์โมนอ่ะมันก็จะเป็นอีกรสชาติหนึ่งแต่ว่าเด็กยุคนี้คือมันไม่เหมือนแบบนั้นแล้วอ่ะซึ่งบอสรู้สึกว่าสี่คนนี้คือ represent เด็กยุคใหม่ มีความ in trend มีความ trendy มีความแฟชั่นแล้วก็มี
อ่า
attitude ใหม่ๆ รู้สึกว่าแบบเป็นตัวสี่คนนี้เป็นตัวแทนของเด็กยุคนี้อะไร
อ่า
ก็เลยคิดว่าเป็นรสชาติใหม่ๆนะเออที่จะได้เห็นกัน
เออ อ่า ให้น้องๆพูดหน่อยไหมครับบอสอ่าเป็นไงบ้างกับการงานมันได้มามีโอกาสได้มาร่วมงานกับผู้กำกับมือหนึ่งของประเทศไทยอย่างนี้เออ
อ่ะ
ก็จริงๆอยากร่วมงานกับพี่บอสมานานแล้วครับพอมีโอกาสก็
อ่า
รู้สึกว่า ตอนระหว่างถ่ายเราทำอย่างเต็มที่ครับก็ สึกว่าตอนนี้แบบโอเคเลย อยากให้ผลงานปล่อยละ
เลยอ่ะ
คนนี้ได้ไหมภาษาไทยได้ไหม็
เอ่อก
พูดได้
คนนั้นไม่ได้เลยเหรอ
ในฐานะที่ทำงานด้านการแสดงเป็นครั้งแรก ก็คือโปรเจกต์นี้ก็รู้สึกว่าตื่นเต้นกับทุกอย่าง รู้สึกว่า ค้นพบความสุขอย่างหนึ่ง แล้วก็ปลดล็อกอะไรหลาย ๆ อย่างเราด้วยความที่เป็นพี่บอสซึ่งผมก็เคยดูแปลรักฉันมา แล้วก็ล่าสุดวิมานหนาม ก็รู้สึกว่าเราโชคดีมากที่ได้ทำงานกับพี่บอสครับ
ครับก็
เราคนคุ้นเคย
ก็จริงๆก็เคยอ่าผ่านมือพี่บอสมาบ้างเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เรียกว่าได้ทำงานกับพี่บอสเต็มตัวแล้วก็เอ่อดีใจมากๆครับ
มาแล้ว
แล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่ได้ได้ทำงานร่วมกับพี่บอสในครั้งนี้
แล้วก็เป็นเกียรติมากครับเหมือนแบบได้ทำงานพี่บอสที่เป็นคนแบบอ่าใส่ใจรายละเอียดบทแล้วก็แคร์ของแบบภาพรวมบทมากๆอะไรอย่างเงี้ยเป็นการทำงานที่แบบสนุกมากแล้วก็ได้เรียนรู้อะไรจากพี่บอสเยอะมาก
จะได้ชมกันเมื่อไหร่ยังไงบอสสำหรับโปรเจกต์นี้
ครับก็ กุมภาปีหน้า
อ่า
คิดว่าเดี๋ยวสักหลังจากเปิดปีใหม่มาปุ๊บอ่ะเดี๋ยวจะค่อยๆเริ่มโปรโมทแล้วก็ค่อยๆเห็นแล้วว่าหน้าตาของซีรีส์เรื่องนี้มีเนื้อหายังไงมีรสชาติแบบไหน
ได้ได้
กุมภาได้เจอกัน
นั่นแสดงว่าถ่ายทำเสร็จแล้วเหรอบอส
เรียบร้อยแล้วครับเพิ่งปิดกล้องไปเลยเพิ่งเพิ่งเพิ่งถ่ายทำเสร็จก็
โอ้โห ติดกล้อง
ทั้งทั้งเรื่อง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือถ่ายที่สยามสแควร์เลยครับเราจะได้เห็นมุมมองใหม่ๆสถานที่ใหม่ๆ visual ใหม่ๆในสยามสแควร์ครับเดี๋ยวรอติดตาม
อ่า อ่า โอเคขอบคุณคร
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ับ
ครับ
ครับ